ต่อเลยนะครับ ทศกัณฐ์ หลังจากที่นนทุกนะครับถูกนารายณ์ตัดเสียนแล้วนะครับนะก็จะไปเกิดเป็นทศกัณฐ์ ต้นเรื่องเดิมทีนั้นนนทกเนี่ยก็ไม่ใช่คน อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ยักษ์ที่ที่เราเคยทราบว่า อ่าเมื่อเคยทราบว่าเป็นอันนั้นใช่ไหมเป็นไอ้คนเฝ้า คนล้างเท้านางฟ้าเทวดาที่จะไปเฝ้าอิศวร เดิมเนี่ยเขาเป็นพรหมตนหนึ่งมีนามว่า อนันตพรหม นะครับนะอนันตพรหม อ่า เป็นนันอพรหมคิดแค้นเคืองพระอิศวร อ่าคิดแค้นเคืองพระอิศวรด้วย ด้วยตัวเองเนี่ยก็รับใช้พระอิศวรนะครับนะรับใช้พระอิศวรมาอะไรมาต่างๆอยู่มาวันดีคืนดีพระอิศวรก็ตั้ง อ่าก็แต่งตั้ง นะครับพรหมรุ่นน้องขึ้นมา อ่าเป็นพระพรหมธาดาตัวเองเป็นตัวเองเป็นอนันตพรหม แล้วก็มีพรหมรุ่นน้องชื่อพระพรหมธาดา พระอิศวรก็ตั้งเป็นใหญ่ นะไปไปครองนครพรหมทั้งปวงเป็นเจ้านายปกครองพรหมทั้งปวง นะตรงนี้นะครับแต่ก็โอ้เป็นเรื่องที่สนุกสนานนะครับในประเทศไทยก็ยังมีนะครับเนี่ยเนี่ยมีเลยนะครับนะอ่าเอาง่ายๆไม่วงการข้าราชการประเทศไทยนี่แหละครับนะ อ่าบางท่านก็อายุห้าสิบกว่าปีก็ได้เป็นใหญ่กว่า คนทั้งปวงนะครับบางท่านก็ อ่า อายุ ยังไม่มากนะครับนะสี่สิบห้าสิบก็เป็นใหญ่กว่า เพื่อนทั้งปวงนะครับรุ่นผ่านข้ามหัวรุ่นพี่ไปไม่รู้จะกี่รุ่นจะกี่รุ่นนะครับเนี่ย แต่ว่าประเทศไทยเราก็ ก็มีกฎหมายไว้อยู่นะครับแต่สมัยพระอิศวรก็คงจะไม่มีมั้งนะครับนะ ท่านเห็นว่าคนใดที่อันนั้นท่านก็ตั้งให้นะครับนะ ทีนี้นะครับอนันตพรหมเนี่ย เมื่อถูก พระพรหมธาดาซึ่งเป็นพรหมรุ่นน้องปกครอง พรหมทั้งปวงแล้วก็ คิดน้อยใจนะครับนะไม่เตียงตั้งตามลำดับอาวุโส <laughs> พี่น้องครับ <laughs> ในสมัยนารายณ์พระอิศวรก็ยังมีนะครับนะแต่งตั้งกันไม่ข้ามอาวุโสด้วยมีด้วยนะนี่นะผมว่าประเทศไทยเนี่ยก็การแต่งตั้งข้าราชการนะครับข้ามอาวุโสก็มีแบบนี้นะครับก็เอาน่าจะเอามาจากนี้ เพราะว่าผมก็พูด อี พี ไปก่อนแล้วใช่ไหมว่าภาษาไทยเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเอามาจากบาลีเอ่ยสันสกฤตเอ่ยภาษาเขมรภาษาอะไรเอ่ยเยอะแยะเลย แหมไม่น่าเชื่อเลยนะว่าสงสัยนะ สงสัยรัฐมนตรีคนที่มีอำนาจเนี่ย ก็คงจะคิดถึงคงจะอ่าน รามเกียรติ์ในตอนทศกำเนิดทศกัณฐ์นี้ได้เยอะนะครับนะก็เลยตั้งข้ามอาวุโสนี่ครับเอาชัดๆเลย <laughs> ปลัดกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันอายุห้าสิบสามปี นะครับนะรุ่นพี่ๆเหลืออยู่ปีสองปีจะเกษียณเลยนั่นคิดดูนะ เป็นเรื่องตลกนะครับแต่ก็ยังว่านะ มันแต่ก็เป็นไปแล้วนะครับอย่างตำรวจนี่ก็ ท่านบิ๊กโจ๊กอายุห้าสิบสามปี เป็นรองผบ.ตร.ข้ามรุ่นพี่ไม่รู้จะกี่รุ่นนะครับสุดท้ายก็น่าจะดู พระพาดา เรื่องรามเกียรติ์นี้นะครับระหว่างท้าวอนันตพรหมกับท้าวพระพรหมธาดานี่ครับก็คงจะเอามาเปรียบเทียบกัน สุดท้ายก็แล้วแต่ว่า โชควาสนาใครนะครับนะเพราะอนันตพรหมเนี่ย ถูกพระพรหมธาดาซึ่งรุ่นน้องไปปกครองแล้วก็ไม่พอใจนะครับพอไม่พอใจก็เรียกว่าไม่ไม่พอใจก็เลยกระด้างกระเดื่องนะครับก็ไม่ยอมเฝ้าพระอิศวร ถ้าเป็นประเทศไทย รองปลัดกระทรวงหรืออธิบดีต่างๆไม่ไป ไม่ไปพบนายกไม่ไปพบรัฐมนตรีบอกกูไม่ไปยุ่งกับมึงเว้ย เรื่องอะไรกูอาวุโสเหลือปีสองปีจะเกษียณเสือกไม่ตั้งกูดีกว่าเสือกไปตั้งเด็กเมื่อวานเสร็จ นะครับก็คงจะคล้ายๆกันนะครับนะแต่ประเทศไทยคงเราเป็นข้าราชการคงทำแบบนั้นไม่ได้นะครับนี่ก็ เป็นเรื่องที่สนุกนะครับ